ครับ สวัสดีนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาตั้งค่านะครับสายซ้อน oppo นะครับผมถ้าใครใช้ มือถือรุ่น oppo อยู่นะครับ ลองทำตามคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับจะมาตั้งค่าสายเรียกซ้อนของ oppo นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมเลื่อนมาด้านล่างสุดนะครับ มาที่แอปของระบบนะครับ แล้วก็มาที่โทรครับผม แล้วก็มาที่การตั้งค่าการโทรผ่านผู้บริการนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมครับผม มาตรงนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมี 2 ซิมเขาก็จะมีซิมให้เลือกนะครับ แต่ถ้ามีซิมเดียวก็จะเข้าได้เลยนะ ในที่นี้ผมมี 2 ซิม ผมต้องเลือกซิมก่อน เดี๋ยวผมจะใช้ซิมแรกแล้วกันนะครับ โอเคมาละนะครับ หลังจากเข้ามานะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนยังไม่ได้กดสวิตช์นะครับ สายเรียกซ้อนนะครับ เขาจะปิดแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ จะสลับสวิตช์ ไปอีกด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะเปิดนะครับ ระหว่างการโทรนะครับ แจ้งเตือนว่ามีสายเรียกเข้าหรือไม่นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการจะเปิดนะครับ ก็กดสวิตช์นะครับ สลับไปทางขวา ถ้าต้องการจะปิดก็สลับไปทางซ้ายนะครับผม เพียงแค่นี้เองครับ เราก็สามารถนะครับ เปิดหรือปิดเสียงซ้อนของ oppo มาได้นะครับ ถ้ามีสายเรียกเข้ามาครับ เหมือนเรากำลังโทรอยู่นะครับ โทรอยู่กับเพื่อนหรือโทรอยู่กับคนอื่นนะครับ แล้วถ้ามีสายซ้อนเข้ามานะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ทันทีนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมคนไหนต้องการที่จะ ตั้งค่าสายซ้อนในมือถือรุ่น oppo นะครับผม เพราะว่ามีสอบถามเข้ามาพอสมควรนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้ oppo นะครับ ว่าตั้งสายเรียกซ้อนยังไงนะครับผม เพราะว่ามีสายเข้ามาแล้วไม่มีแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาเลยนะครับ ครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ก็คุณผู้ชมคนไหนอยากให้ผมสอนอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาตอบให้เลย ถ้าผมรู้ผมตอบให้เลยนะครับ ถ้าผมไม่รู้นะครับ ผมก็จะเอาคอนเทนต์ที่คุณผู้ชมเสนอมาให้นะครับ ไป test ก่อนนะครับ ให้ได้ผล ถ้าได้ผลผมก็จะมาสอนต่อนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ